อาร์ต พศุตม์เผยไม่มีเรื่องแต่งงานอยู่ในหัว และเหตุผลที่ไม่อยากมีลูก ช่วงนี้ดูจะเนื้อหอมไปทุกเรื่องสำหรับนักแสดงหนุ่ม อาร์ต พศุตม์บานแย้ม ยิ่งธุรกิจคุณชายหมูกรอบเรียกว่าทำรายได้หลักล้านเลยทีเดียว ส่วนเรื่องหัวใจก็ไม่เบา ล่าสุดเจ้าตัวมาเปิดใจในรายการ Woody FM ถึงเรื่องราวชีวิตวัยเด็กที่เคยโดนแบ่งชั้นวรรณะจากญาติพี่น้อง จนมีปมด้อยกลายเป็นเด็กเกเรแบบสุดๆ พร้อมทั้งเล่าถึงการมูเตลูกับตัวเอง เผยตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องการแต่งงาน หรือหากมีครอบครัวก็คงจะไม่มีลูก คุณโตมาในครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา อบอุ่นมากอบอุ่นจนร้อนจนบางทีคิดว่าอบอุ่นเกินไปผมเหมือนไข่ในหินจากเด็กจนถึงหมู่หนึ่ง ถ้าเข้าบ้านเกิน6 โมงเย็นนี่คือโดนตีแล้วทำอะไรผิดก็แล้วแต่จะโดนตียับทั้งพ่อและแม่แต่ผมชอบ จากบทเรียนพวกนี้มันเลยทำให้ผมเป็นคนแบบนี้ กลับไปย้อนวัยเด็กก็คือตอนกลับไปอยู่ที่มหาชัยคือจุดเปลี่ยนชีวิตสุดๆ จากคนเคยดีเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังเท้า คุณพูดถึงตัวคุณเอง ไม่ครับ คนรอบข้างผมกำลังพูดถึงการแบ่งวรรณะของคนจากญาติตัวเอง มาอยู่บ้านญาติสิเราเคยอยู่บ้านที่มีพื้นที่1 ไร่ให้เรามาอยู่ห้องพื้น3 เมตรคูณ3 เมตรแล้วอยู่4 คนเด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไรก็นอนได้ก็โอเค แต่พอเริ่ม 3-4 เดือนก็เริ่มเหมือนไม่ให้นอนทุบห้องทิ้ง พี่ชายผมต้องไปนอนระเบียงบ้านนอนกลางมุงคือฝนสาดก็โดน พ่อแม่ได้ที่จากญาติในบริเวณมหาชัยได้มาห้องขนาด3 เมตรคูณ6 เมตรตู้เสื้อผ้าแบ่งกลาง แล้วมหาชัยมันมีน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นก็นอนไม่ได้ต้องตื่นวิทน้ำ ฝนตกก็นอนไม่ได้ น้ำก็ไหลลงตามผนังลงมาก็เลยเป็นสาเหตุให้ไม่อยากกลับบ้านไปนอนบ้านเพื่อน ที่คุณบอกว่าครอบครัวมีการแบ่งชนชั้นคือแบ่งยังไง คุณรู้ได้ยังไงแล้วเขามาทุบห้องเพราะอะไร พ่อแม่ไม่เล่าให้ฟัง ไม่มีเหตุผลพ่อเป็นคนไม่พูดพ่อเขาเป็นคนรักพี่รักน้อง เขารู้ในจุดที่เขายืนตอนนี้คือพลาดแล้วที่กลับไปอยู่ตรงนั้น แต่ด้วยช่วงนั้นฟองสบู่แตกงานก็ไม่มี ญาติก็เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย เรียกพ่อมาคุยบอกเฮียอายุขนาดนี้แล้วยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะ เราฟังแล้วแบบไม่โอเค จนเราเริ่มโตขึ้นในสังคมที่แบบเรารู้ว่าโดนแบ่งชนชั้นวรรณะแล้ว เราไม่มีตังค์ตั้งแต่เด็ก เริ่มเที่ยวเริ่มเกเรเริ่มเป็นหัวโจกเริ่มแข่งมอเตอร์ไซค์เพื่อเอามากลบปมด้อยของตัวเอง พยายามสร้างตัวตนขึ้นมาแต่อะไรที่ติดคุกไม่ทำผมจะเป็นกลุ่มที่เลวแต่มีคุณธรรม ความคิดตรรกะของเด็กคนหนึ่งที่อยู่ล้อมรอบด้วยอบายมุขมันก็ต้องมาจากการเฝ้าสอนของผู้ใหญ่ ใช่ย้อนกลับไปตอนแรกที่ผมบอกว่าผมชอบนะที่พ่อแม่ตีผมเคยเห็นตอนอยู่บางลำพู พ่อแม่เขาจะรับเลี้ยงเด็กคุกที่มาทำงานกับพ่อก็คือเด็กคุกทั้งนั้น ผมเคยเห็นแม่กระทั่งปักเฮโรอีนที่แขนแล้วก็ฟุบลงไปเช้ามาก็อยู่ท่านี้ตายแล้ว ผมเคยไปเล่าในรายการหนึ่งว่าผมเคยเห็นยาไอก้อนขนาดใหญ่คนหาว่าผมขี้โม้แล้วแต่เลย ผมไม่ได้แคร์คอมเมนต์โซเชียลไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ผมรู้ว่าผมไม่ได้โกหก ผมอยากเป็นแสงสว่างให้คนที่เขาคิดว่าผมไม่ได้โกหก ทำไมเกิดขึ้นบ่อยในชีวิตที่คุณทำแล้วคนหาว่าคุณโกหก มันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติอย่างเช่นตบปืนพี่จะเชื่อไหมว่าคนตบปืนได้จริงๆแล้วลั่นข้างหูจริงๆพี่เชื่อไหมแล้วผมก็บอกทุกคนว่าอย่าทำแบบที่ผมทำผมเคยโดนเอาปืนจ่อหัวจริงๆแล้วผมกระชากลงพื้นมีพยานเห็นประมาณ 13-14 คน แล้วพยานคนหนึ่งเจ้าของเรื่องเป็นข้าราชการอยู่ที่สระบุรีคนนี้ตัวต้นเรื่อง ทุกวันนี้ทราบมาว่าการเดินทางของคุณไปตามที่ต่างๆมันมีความหมายในชีวิต เพราะถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสไปกราบไหว้หรือว่าไปมูเตลู ก่อนหน้านี้15 ปีไหว้ทุกที่ทุกคนลงกระหม่อมได้หมดแล้วผมรู้สึกว่าชีวิตสับสน แล้วผมก็ไปเจอคนหนึ่งเขาก็บอกว่าอาร์ตรู้ไหมว่าจริงๆการไปมูหลายๆที่มันไม่ได้ดี มันเหมือนสีขาวสีดำสีแดงสีเหลืองมาปนเปกันจนไม่รู้เลยมันมีสีอะไรอาร์ตควรจะมีคนที่นับถือแค่หนึ่งคนหรือสองคนหรือเป็นพระอาจารย์ตอนนี้ผมมีพระอาจารย์อยู่สองคนคือหลวงพ่อวรากับหลวงพ่อแป๊ะ วัดสว่างอารมณ์ซึ่งสององค์นี้ท่านก็เป็นเพื่อนกันแต่ตอนนี้จะชอบมูกับตัวเองเช่น นั่งสมาธิขอพรกับตัวเองไม่ได้เห็นการขอพรเป็นธุรกิจถ้าได้แล้วจะทำนะ ไม่ทำเลยสวดมนต์ให้คนข้างในเราแข็งแรงให้เขามีพลังอธิษฐานเมตตาจิตต่างๆนานา สร้างกำแพงในตัวเราขึ้นมาเยอะๆให้เขามีพลังให้เขาช่วยเราได้อันนี้ผมว่าตั้งแต่ทำมา work สุด แล้วแต่วิจารณญาณคนนะบางคนก็เชื่อว่าจะมีเทพคุ้มครองตัวเองอยู่แล้ว แต่ถ้าเทพคุ้มครองตัวเราเขาไม่แข็งแรงก็จะมีหลายคนบอกว่าในเมื่อถ้าเทพศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เขาจะมาพึ่งพาอาศัยมนุษย์ทำไมเขาบอกว่าเทพจริงๆไม่สามารถเพิ่มบุญให้ตัวเองได้ ต้องเป็นการที่คนทำให้แต่เทพจะมาคอยช่วยเหลือเราถ้าเราทำเทพในตัวเราให้แข็งแรง เขาก็จะทำให้พลังในตัวเรามีออร่าผมนั่งสวดมนต์ให้ตัวเองผมขออยู่สองอย่างมีสง่ามีบารมี ตอนนี้ผมหมั่นเพียรทำมาประมาณ 8-9 ปีแล้ว ไม่คิดเรื่องแต่งงานไม่มีเลยไม่มีในหัวเลยตอนนี้การเลี้ยงเด็กหนึ่งคนเป็นเรื่องยากมาก แต่ถ้ามีครอบครัวโอกาสมีได้แต่ถ้ามีลูกคงจะไม่มีแล้วมันไม่ได้เหมือนยุคที่เราโตมา ที่เด็กจะอยู่ในกรอบของครอบครัวตอนนี้เลี้ยงเด็กหนึ่งคนต้องมีโทรศัพท์ให้เขาแล้วหนึ่งเครื่อง แล้วในโทรศัพท์มันจะไม่อยู่ในกรอบเราเลยที่เราจะแบบคุมมันได้จริงๆผมเป็นคนดูนะ เป็นคนค่อนข้างเนียบแต่ใจดีแต่จะพูดบอกหรือห้ามอะไร 2-3 ครั้งแล้วจะไม่พูดอะไรอีก แต่ถ้าเป็นลูกเราไม่ได้ก็จะพูดอยู่นั่นละแล้วก็ถ้ามีลูกผู้ชายคงจะติดคุกถ้ามีใครมาทำร้ายลูกเรา เพราะเราเอาคืนแน่นอนหรือถ้ามีลูกผู้หญิงใครมาปล้ำลูกเราเราก็คงจะเอาตายเหมือนกัน